สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับเกมเออ Minecraft นะครับ เออ ตอนนี้เออผมได้ทำผมเล่นโหมดสร้างสรรค์นะครับ อืม เราวันนี้เออ เราก็จะมาทำการ <coughs> สร้าง สร้างที่ เตาอบไก่นะฮะ ที่ปั๊ม ที่ปั๊มไก่ เออ ก็ว่าไปงั้นแหละ เออ เดี๋ยวผมจะมาสร้างให้ดูนะ หลายคนเออ ก็ อาจจะสร้างเป็นแล้ว แต่ว่าผมสอนคนที่ยัง สร้างไม่เป็นนะครับ จุด ดูนี่ ดูให้ดีๆนะครับ แปะหนึ่ง สอง สาม หลายคนเออก็อาจจะทำคนละวิธีกับผม แต่ผมจะเลือกวิธีนี้ครับ เพราะผมเป็นวิธีที่ผมถนัดที่สุดแล้วนะครับ ปึ๊บ ดูนะครับ แล้วเรา เราก็ทำการใส่กรงเหล็ก แปะ กรงเหล็ก กรงเหล็ก ไว้แบบนี้ ทำลายทิ้ง เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อุปกรณ์ก็ต้องใช้ หินเนเธอร์นะครับ วางไว้ตรงนั้น แล้วเราก็ จุดไฟครับ ต้องใช้หินเนเธอร์นะครับ เพราะว่าไฟมันจะได้ไม่หยุดไหม้ แล้วก็แล้วแต่ใครจะใช้ครับ หยิบจึบ ปึ๊บ ดูให้ดีนะครับ พังตรงนี้ออก เอ้ย พัง พังผิด นี่ จึบ ทำมาแบบนี้นะครับ ปิดตรงนี้ด้วย จึบ ปึ๊บ จึบ เครื่องปั๊มเนื้อไก่ย่างนะครับ ไม่ต่างอะไรจาก ไม่ก็ไม่ต่างอะไร จริงๆแล้วคนหลายคนก็เอาใส่เตาเผาเรียบร้อยแล้ว ก็ใช่ไหมล่ะครับ ทุกคนก็เอาใส่เตาเผาก็เรียบร้อยแล้ว แค่นั้นแหละพอ ไม่ต้องไปสร้างที่อบอะไรให้มันยาก ผมจะทำเครื่องปั๊มนะครับ คอยอยู่ให้ดีนะครับ ตอนแรกเราปิดประตูไว้ปุ๊บ เปิดช่องโหว่ตรงนี้ด้วย แล้วก็สร้างกรงเหล็กข้างบน นี่นะครับ เราเราก็ต้องสร้างสองชั้นด้วย เพื่อป้องเป็นการป้องกันไม่ให้ไก่กระโดดออกมานะครับ เพื่อเป็นการป้องกันเพื่อไม่ให้ไก่ มานะครับ ดูนะครับปุ๊บ ทีนี้เราก็ลงไป แล้วเราก็วางไก่ไว้หลายๆตัวเลย หลายๆนะครับ ไปหลายตัว ปึ๊บ แล้วเราก็ ทำการรอนะครับรอสักครู่ ไก่คงตายหมดแล้วนะครับ แล้วเราก็ ลองเปิดประตูไปดูปุ๊บ ยังไงครับเนื้อไก่ย่างเต็มเลยใช่ไหมครับ ไหนลองทดสอบอีกนะครับ ผมจะลองดู ผมจะทำการทดสอบอีก ปึ๊บ นี่แล้วครับ จุบๆวางไก่ไว้อีก หลายๆตัวเลย นี่ครับ แล้วก็รออีกนานนะครับ แล้วเราก็ รอสักครู่นะครับ นั่นไงไก่ตายหมดแล้วนะครับ เอาเฮ้ย ทำไมไก่ลูกเจี๊ยบปาง เห็นไหมครับ ไก่บางตัวก็ตายไม่ตายนะ พวกที่ไม่ตายก็สงสัยชาติก่อนทำบุญมาเยอะฮะ นี่ แล้วก็ปิดประตูปุ๊บ ก็ขอจบคลิปแค่นี้แหละครับ